ผมสนใจเรื่องของการถ่ายภาพมาโครก็คือ เหมือนเราได้ เปิดตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกในของอีกมิติหนึ่งนะครับ อย่างพวกดอกไม้ต่างๆ แมลง สัตว์ขนาดเล็กๆจิ๋วๆนะครับ มาโครก็ทำให้เราได้เห็นรายละเอียดในส่วนนั้นนะครับ อย่างดอกไม้เกสรเล็กๆ หรือพืชพันธุ์แมลงต่างๆนะครับ มาโครทำให้เราได้เห็นในสิ่งหนึ่งที่เราไม่เห็น ตรงนี้ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่จูงใจทำให้ผมได้สนใจในเรื่องของการถ่ายภาพมาโครครับ การถ่ายภาพมาโครอุปกรณ์ก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นกันนะครับ อุปกรณ์สิ่งหนึ่ง สิ่งแรกที่จะพูดถึงก็คือในเรื่องของกล้องนะครับ กล้องที่นี่ก็คือเป็นกล้อง DSLR ที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็คือตัว เลนส์มาโครนะครับ เลนส์มาโครที่นี่ก็มีด้วยกันอยู่หลายขนาดนะครับ อย่างเลนส์มาโคร 50 มม 50 มิลลิเมตรนะครับ เลนส์มาโครช่วง 100 105 นะครับ เป็นช่วงขนาดกลางๆ แล้วก็มาโครช่วง 180 เลนส์ช่วงนี้อาจจะมีน้ำหนักมากนิดนึงนะครับ ช่วง 100 หรือ 150 นี้ก็น้ำหนักขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงอย่าง 180 นี่ถ้าเราใช้ก็ควรอาจจะต้องใช้ร่วมกับขาตั้งกล้องนะครับ มาถึงในเรื่องของอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือแฟลชนะครับ ใช้แฟลชที่จะช่วยเพิ่ม speed shutter ครับเพื่อจะหยุดวัตถุอะไรนี้ครับ ก็คืออาจต้องใช้แฟลชร่วมกับการถ่ายภาพนะครับ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือ ขาตั้งกล้องนะครับ ขาตั้งกล้องที่จะมาช่วยเรา ถ่ายวัตถุ ที่นิ่งขึ้นในเรื่องของการจัดองค์ประกอบภาพนะครับ ขาตั้งกล้องก็จะช่วยเราได้มากทีเดียวครับ เรามาพูดถึงเรื่องการเลือกใช้โหมดกับการถ่ายภาพมาโครนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเลือกรูรับแสง กล้องก็จะ หาความเร็วชัตเตอร์ speed shutter ให้เรานะครับ ส่วนทาง Canon ก็จะเป็นโหมด AV นะครับ และอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด manual ครับ โหมด manual นี่ตัวนี้เราจะเป็นคนควบคุมทั้งเรื่องรูรับแสงความเร็วชัตเตอร์ หลักๆด้วยกันก็จะมีอยู่ด้วยกันอยู่ 2 โหมดที่นิยมใช้ครับ คืออย่างถ้าเป็นดอกไม้ดอกหนึ่งใช่ไหม อย่างถ้าเราจะให้ หน้าชัดหลังเบลอเราก็อาจจะเปิดรูรับแสงกว้างๆ เปิดรูรับแสงกว้างๆเพื่อให้ฉากหลังเบลอๆนะครับแต่ถ้าเราจะควบคุมให้ชัดแบบ ทั้งกลีบหน้ากลีบหลังก็อาจจะต้องใช้รูรับแสงอยู่มาระดับคือกลางๆหรือไม่ก็ แคบนิดนึงอะไรเงี้ยกลางๆพูดถึง8ใช่ไหมมันก็อาจจะชัดเพราะตรงที่ดอก เนี่ยที่เราเห็นแต่พอเราเลือกรูรับแสงมาที่สัก 11 16กลีบดอกทั้งหมดมันก็ความคมชัดมันก็จะเริ่มครอบคลุมพื้นที่มากยิ่งขึ้นแต่พอถ้าเราต้องการให้ดอกชัดอยู่จุดหนึ่งเราก็อาจจะเลือกจุดโฟกัสไว้อยู่บริเวณจุดหนึ่งคืออาจจะเป็นเกสรหรือเป็นกลีบหน้าหรือกลีบหลังไว้จุดหนึ่งโดยการเลือกรูรับแสงที่กว้างขึ้นนะครับอย่าง 2.8 อะไรเงี้ยนะครับตัวนี้ก็คือจุดชัดของภาพก็จะเหลือจุด น้อยลงอาจจะเหลือที่เกสรหรือกลีบดอกประมาณนั้นครับ พูดถึงเรื่องขององค์ประกอบหรือ composition นะครับส่วนใหญ่ช่างภาพที่เรายังนิยมใช้กันอยู่ก็คือเรื่องของจุดตัด9ช่องนะครับก็คือวางดอกไม้อยู่ในส่วนจุดตัดจุดใดจุดหนึ่งของภาพนะครับดอกไม้นั้นไม่น่าเบื่อก็มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นดอกเดียวๆหรือดอกเต็มๆเราก็อาจจะวางจุดสนใจไว้ที่กึ่งกลางภาพเลยทีเดียวอะไรเงี้ยครับ เรื่องของการถ่ายภาพมาโครอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลือกฉากหลังที่เหมาะสมกับ วัตถุที่เราจะถ่ายนะครับคืออย่างถ้าเป็นดอกไม้ เราก็ต้องการให้ฉากหลังใสๆเคลียร์ๆสะอาดๆดูให้ดอกไม้โดดเด่น อีกกรณีหนึ่งคือปัญหาที่เราเจอกับการถ่ายดอกไม้ก็คือฉากหลังที่รกแล้วก็รุงรังนะครับก็คือมีปัญหาทำให้แบบ ฉากหลังถูกรบกวนมีวัตถุต่างๆมาแย่งจุดสนใจกับดอกไม้ขึ้นการเลือกฉากหลังดำก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่จะทำให้ดอกไม้นั้นโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับมาพูดถึงเรื่องของ แฟลชนะครับแฟลชก็อย่างที่บอกนะครับแฟลชก็จะช่วย ในการเปิดรายละเอียด ของวัตถุให้เราเห็นรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับเปิด แสงในที่เงาตกกระทบอยู่นะครับช่วยในการเพิ่มสีสันให้กับดอกไม้นะครับ เทคนิค ฉากหลังดำนะครับเทคนิคตัวนี้ก็ เป็นที่ชื่นชอบและนิยมใช้กันมากในการถ่ายดอกไม้ เทคนิคหลังดำง่ายๆก็คือเราเลือกใช้ โหมดมาที่โหมด manual นะครับโหมด M นะครับ manual แล้วแฟลชก็เซตไปที่ manual เช่นกันครับ เลือกรูรับแสงที่แคบๆนิดนึงนะครับรูรับแสงแคบๆก็คืออาจจะเลือกตั้งแต่11 16 22 ขึ้นไปตัวนี้เราจะได้ดอกไม้ที่มีความคมชัดมากยิ่งขึ้นทั่วทั้งดอกครับ speed shutter เราจะเลือกที่ 250 ขึ้นจนถึง 500 ขึ้นไปนะครับยิ่ง speed shutter มากเท่าไหร่ฉากหลังก็จะดำมากยิ่งขึ้นเช่นนั้นนะครับ ครับเรื่องของเทคนิคฉากหลังดำนะครับ นอกจากเรา เลือกใช้รูรับแสงที่ f แคบๆแล้วก็ speed shutter สูงก็จะได้ฉากหลังที่ดำสนิท แต่ถ้าเราลดความเร็วชัตเตอร์ลงมานะครับ speed shutter ลงมา ฉากหลังยังดำแต่ว่าไม่ถึงกับดำมืดจนสนิทนะครับยังเห็นรายละเอียดของฉากหลังนั้นอยู่นะครับ เรื่องของการถ่ายภาพมาโครเป็นเรื่องไม่ยากครับสนุกสนานใครๆก็ถ่ายได้นะครับสนใจและมีใจกับเขาก่อนแล้วครับ เรื่องมาโครไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณเลยครับ